รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยโทร 026733888 หรือ www.kasikornassets.com กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับ แล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราด้วย ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus จะได้เอาไว้เป็นทางเลือกที่จะฟังรายการของเราฟังสดก็ได้ ฟังย้อนหลังก็ได้ แล้วก็เป็นช่องทางในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมดีๆกับเราก็ได้อีกด้วย เรียนเชิญเลยนะครับ งานนี้งานดีครับคุณผู้ฟังครับ อยากเชิญชวนให้มาเยี่ยมชมงานนะครับ PTTGC ขอเชิญชมนิทรรศการ Circular Factory by GC ในเทศกาลงานออกแบบกรุงเทพ 2019 Bangkok Design Week 2019 ซึ่งเป็นเทศกาลที่มุ่งนำเสนองานออกแบบและงานสร้างสรรค์ของนักออกแบบ นักสร้างสรรค์ และผู้ประกอบการธุรกิจของกรุงเทพ โดยผู้ชมสามารถเที่ยวชมงานทั้ง 9 วัน ระหว่างวันที่ 26 มกราคม จนถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้ ณ ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ TCDC กรุงเทพ อาคารไปรษณีย์กลางถนนเจริญกรุง พร้อมกับนิทรรศการ Circular Factory by GC โรงงานแห่งอนาคตภายใต้แนวคิด Circular Living ที่มุ่งเน้นการผลิตและใช้พลาสติกแบบหมุนเวียน ด้วยการบริหารจัดการการผลิตและการบริโภคให้เกิดการใช้ซ้ำใช้นาน และนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อลดการใช้งานที่จะก่อให้เกิดปัญหาขยะ และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม คุณผู้ฟังที่สนใจก็เชิญนะครับสำหรับงานนี้ 26 มกราคมจนถึง 3 กุมภาพันธ์นี้ ณ ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ TCDC กรุงเทพ อาคารไปรษณีย์กลาง ถนนเจริญกรุงครับ คุณผู้ฟังครับ ช่วงนี้เป็นช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการสนใจพักเงินระยะยาวนานขึ้น มีทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจจากทางบลจ.กสิกรไทยนะครับบลจ.กสิกรไทยชวนผู้ลงทุนพักเงินยาวขึ้น ได้จังหวะส่งกองทุนตราสารหนี้อายุโครงการประมาณ 25 เดือน ชูโอกาสรับผลตอบแทน 2.3% ต่อปี 2.3% ต่อปี รับซื้อคืนอัตโนมัติทุก 6 เดือน เน้นลงทุนในหุ้นกู้เอกชน เสนอขายระหว่างวันที่ 22 จนถึง 28 มกราคมนี้ ลงทุนขั้นต่ำเพียง 500 บาทนะครับ โดยคุณชัดชัยสลิดอภิรักษ์ Chief Investment Officer รองกรรมการผู้จัดการสายงานจัดการลงทุน บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยจำกัดหรือบลจ.กสิกรไทย เปิดเผยว่าระหว่างวันที่ 22 จนถึง 28 มกราคมนี้บลจ.กสิกรไทย เสนอขายกองทุนเปิด K ตราสารหนี้ไทย 25 เดือน A ประมาณการผลตอบแทน 2.3% ต่อปี โดยจะลงทุนในตราสารหนี้ไทย และกองทุนมีอายุโครงการประมาณ 25 เดือน เหมาะเป็นทางเลือกสำหรับผู้ลงทุนที่สามารถลงทุนได้ยาวขึ้น เพื่อเพิ่มโอกาสรับผลตอบแทนที่สูงขึ้นด้วย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ K Assets Contact Center 0 2673 3888 0 2673 3888 ช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นกรณีศึกษาของทางบริษัท BGRIM เพาเวอร์ จำกัดมหาชนนะครับ ผมเชิญประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท BGRIM เพาเวอร์ จำกัดมหาชน คุณปรียนาถ สุนทรวาทะ ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณปรียนาถสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยุทธนาค่ะ
ทราบว่าภารกิจในแต่ละวันเยอะมากยังกรุณาสละเวลามาคุยกับเราขอบคุณมากๆนะครับคุณปรียนาถ
ด้วยความยินดีค่ะด้วยความยินดีนะคะ
ครับขอเริ่มต้นจากแนวโน้มธุรกิจโรงไฟฟ้าในปีนี้ปี62เนี่ยแนวโน้มธุรกิจโรงไฟฟ้ายังคงสดใสไหมครับคุณปรียนาถครับ
ค่ะคือเนื่องจากว่าเราเป็นธุรกิจพลังงานที่มีความหลากหลายนะคะคือไม่ใช่แค่ conventional อย่างเดียวแล้วก็เราเริ่ม renewable มาหลายปีแล้วแล้วก็ไปต่างประเทศด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงสดใสแน่นอนค่ะ
ครับ ครับ
ทั้งเติบโตอย่างมากและ
อืม
ทุกโครงการที่เราไปก็จะเป็นโครงการที่มั่นคงนะคะ
ครับ
คือในปี62เนี่ยเราเติบโตอย่างก้าวกระโดดเช่นกันนะเพราะว่าเราจะมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นถึง
อืม
34% หรือ 697 เมกะวัตต์มาอยู่ที่ 2,773 เมกะวัตต์นะคะ
อื้อฮือ
ณขณะนี้โรงไฟฟ้าที่เราดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้วนะคะ
ครับ
มี 2,076 เมกะวัตต์นะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นก๊าซเป็น SPP นะคะแล้วก็มีบางส่วนเป็นโรงไฟฟ้าแบบ
ครับ
solar power นะคะ
ครับ
ในปี62เนี่ยที่เติบโตเยอะเป็นโรงไฟฟ้าที่เวียดนามนะคะ
ครับ
เป็นไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์นะคะโซล่า
เป็นโซลาร์ฟาร์มที่เวียดนาม
ค่ะโซล่าฟาร์มที่เวียดนามมีทั้งหมด2โครงการที่กำลังสร้างแล้วก็จะต้องเสร็จทันแน่นอนนะคะในเดือนมิถุนาปีนี้นะคะ
ครับ
ทั้งหมดจะมี677เมกะวัตต์ซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยนะคะ
ครับ
ทำให้กำลังการผลิตเติบโตอย่างที่กล่าวแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็เราก็ยังมีโครงการมินิไฮโดรในลาวนะคะ
ครับ
น้ำแจ15เมกะวัตต์เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เป็นไปตามเป้าหมายที่เคยได้เรียนให้ทราบกับนักลงทุนเป็นระยะนะคะ
ครับ ครับ ที่ลาวเนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นมินิไฮโดรพลังน้ำนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งไม่มีความเสี่ยงว่ามันจะแตกจะอะไรนะคะ
ครับ
เนื่องจากเรามีโครงการในประเทศลาวเนี่ยโดยร่วมหุ้นกับผู้ที่มี connection ระดับสูงมากนะคะกับรัฐบาลลาวทำให้เขาต้องเลือกที่เรื่องอะไรเนี่ยต้องเลือกที่ดีที่สุดนะคะ
ครับ อา ครับ
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือเป็น ขยะอุตสาหกรรมนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นโรงแรกของเราเราทำ5 เมกะวัตต์เสร็จในช่วงปลายปี
ที่ไหนครับ
ที่ทำที่ราชบุรีนะคะ
อ๋อที่ราชบุรีเป็นโรงไฟฟ้าจากขยะอุตสาหกรรม
เป็น ใช่ค่ะ ก็จะเป็นยางนะคะยางรถยนต์
ครับ
เน้นมากเลยว่าจะต้องทำแบบมืออาชีพจริง
ครับ
ต้องไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
ครับ ครับ
ก็เป็นโครงการแรกที่เราเริ่มทำโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมค่ะ
สักกี่เมกะวัตต์ครับเนี่ย
อันนี้น้อยค่ะ 5 เมกะวัตต์เองนะคะ
เป็นโครงการนำร่องใช่ไหมครับ
เป็นโครงการนำร่องนะคะ
อ่า
ซึ่งก็ในปีหน้าเนี่ยการเจริญเติบโตจากที่เซ็นอยู่แล้วก็เยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในปีหน้าเราก็คาดว่าจะมีโครงการที่เราจะเซ็นใหม่ๆนะคะ
อืม ครับ
เพิ่มอีกนะคะ ยังเปิดเผยได้แค่คร่าวๆนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นโครงการประเภทลมนะคะ
เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานลมที่ไหนครับ
ถือว่าเป็นช่วงพัฒนาละกันนะคะยังไม่ถึงกับเซ็นสัญญา
ครับ
แต่จะเซ็นเร็วๆนี้เนี่ย
อ่า ครับ
ก็คือ 30 เมกะวัตต์ที่เกาหลีนะคะ
ที่เกาหลีใต้นะครับ
ใช่ โดยมีผู้ร่วมลงทุนก็จะเป็นรัฐวิสาหกิจของเกาหลีคือเคปโก้นะคะ
อ่า ครับ
ก็เหมือน EGAT ของเกาหลี
อืม
แต่เราถือหุ้นใหญ่สุดนะคะ
ครับ
มากกว่า 30 เมกะวัตต์จะมีตามมาอีกนะคะ
ครับ
เป็นร้อยนะคะ แล้วก็ที่มาเลเซียแล้วก็มีโครงการที่เรากำลังทำ
อืม ครับ
due diligence อย่างละเอียดเลยนะคะ ก็มีอีก แล้วก็ที่เวียดนามเราก็มีโครงการที่นอกเหนือจากโซล่าและลม
ครับ
ก็ยังเป็นโครงการทางด้าน LNG ด้วยนะคะ
ครับ เอ๊ะที่มาเลเนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าประเภทไหนครับเนี่ย
ก็ ที่มาเลเนี่ยเป็น M&A นะคะ เขาก็มีโรงไฟฟ้าอยู่แล้ว
ครับ
โดยที่ผู้ถือหุ้นก็จะเหมือนเดิมเลย คือก็จะเป็นผู้ถือหุ้นที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมากกับรัฐบาลมาเลเซีย
ครับ ครับ
เป็นการใช้ก๊าซนะคะ
ครับ
เป็น Combined Cycle
อ่า
ขายให้กับลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรม คล้ายๆกับ SCC บ้านเรานะคะ
ครับ อันนี้คือที่มาเลนะครับ
ที่มาเลค่ะ
โอ้ฟังดูแล้วเนี่ย BGRIM มีโรงไฟฟ้าที่ต่างประเทศเยอะนะครับมีที่เวียดนาม
<laughs> ตอนนี้สัดส่วนค่ะ
ที่ลาวเกาหลีใต้มาเลเซียก็ใกล้ๆนี้เร็วๆนี้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ที่ฟิลิปปินส์ก็ดูอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ
กำลังดูอยู่ที่ฟิลิปปินส์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะโดยที่เราก็มีหลักเกณฑ์สำคัญมากก็คือหนึ่งความเสี่ยงเรื่อง
ครับ ครับ
political risk ต้องน้อยที่สุดก็คือ
อืม ความเสี่ยงเรื่องการเมืองต้องน้อยที่สุด
partner ใช่ เพราะว่าหุ้นส่วนเราเนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์ระดับสูงเลยนะคะกับทางรัฐบาล
ครับ
แล้วก็ที่เรากำลังพยายามขยายอย่างรวดเร็วนะคะอีกอย่างหนึ่งคือ
ครับ
rooftop ค่ะ
solar rooftop ใช่ไหมฮะ
Solar rooftop นะคะ
อา อา
ค่ะ ซึ่งตอนนี้เรามีสัญญาไว้แล้วเนี่ยประมาณ
ครับ
70 เมกะวัตต์นะคะ
ในประเทศไทยก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะก็กำลังค่อยๆทยอยสร้าง
เอาละครับงั้นผมขอสรุปนะครับณสิ้นปี61ที่ผ่านมา บี.กริม เพาเวอร์จำกัดมหาชนนะครับมีกำลังการผลิตไฟฟ้าที่ COD แล้วเนี่ยเท่าไหร่และคาดว่าสิ้นสุดปีนี้ปี62จะเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะครับคุณปรียนาถครับ
ค่ะมี COD ณสิ้นสุด 2561
ครับ
อยู่ที่ 2,076 เมกะวัตต์นะคะ
2076 ณสิ้นปี61นะครับ
ใช่ค่ะ
และณสิ้นปี62เนี่ยคาดว่าจะขยับขึ้นมาเป็นเท่าไหร่นะครับ
2,773 เมกะวัตต์
เป็น 2,773 เมกะวัตต์ณสิ้นปี62นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเป้าที่วางไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับการ COD เรื่องของกำลังการผลิตไฟฟ้าของทาง บี.กริม เพาเวอร์จำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ
ก่อนจะคุยต่อครับคุณปรียนาถครับเนื่องจากว่าในตลาดหลักทรัพย์บ้านเรามีหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าก็หลายโรงนะครับ
ใช่ค่ะ
นะ อยากให้คุณปรียนาถช่วยดอกจันให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าอะไรคือความโดดเด่นและข้อแตกต่างของ บี.กริม เพาเวอร์จำกัดมหาชนถ้าเทียบกับเพื่อนในกลุ่มเดียวกันของเรามีจุดเด่นและแตกต่างจากเพื่อนตรงไหนบ้างครับเนี่ย
พูดตามข้อเท็จจริงเนี่ยก็คือเราเป็นผู้ทำที่เป็นตัวจริงนะคะ
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าเราประสบความสำเร็จในการสร้างโรงไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องมา 20 กว่าปีแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็โรงไฟฟ้าทุกโรงก็พิสูจน์แล้วว่าสามารถมี efficiency สูงแล้วก็สร้างรายได้ได้ตามที่เราประเมินไว้แต่เดิมเริ่มแรกนะคะ
อืม ครับ
แล้วเราก็มีพนักงานที่เก่งๆนะคะเป็นผู้บริหารที่เก่งๆทั้งทางด้านไฟฟ้าทางด้านการเงินแล้วก็ในทุกๆด้านนะคะ
อืม อืม
โดยที่มีประสบการณ์ยาวนานเติบโตมาพร้อมกับการเติบโตของบริษัท
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกตัวเราเองว่าเราเป็นตัวจริงจริงๆเราไม่ได้ outsource ทุกโปรเจกต์ของเราเราถือหุ้นใหญ่นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นมีอำนาจในการควบคุมในการบริหารเพราะเราจะทราบเราจะรู้วิธีนะคะในการบริหารมาตลอดนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่อง strategy เราก็มองออกนะคะในเรื่องกลยุทธ์มองออกว่าเราต้องขยายไปทางด้านพลังงานทดแทนหรือ
อืมอืม ครับ
renewable ก็จะเห็นว่าเราก็ประสบความสำเร็จเช่นกัน
ครับ อืม
ในการสร้างไฟฟ้าประเภทแสงแดดนะคะ
ครับ
ซึ่งเมื่อมีหน่วยงานราชการอย่างเช่นองค์การทหารผ่านศึกเปิดให้เราเข้าไปประมูล
อืม ครับ
เราก็สามารถชนะแล้วก็ทำได้ประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะคะ
อืม ครับ
ส่วนเรื่องเวียดนามเนี่ยก็จะเห็นว่าเราไปก่อน
อืม
เนื่องจากว่า
ครับ
เราทราบว่าจะมีลิมิตเรื่องเวลา ใครไปก่อน first come first serve นะคะ
ครับ
ซึ่งแล้วก็
ไปก่อนได้ก่อน
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะมีข้อจำกัด
<chuckles>
เพราะเขาต้องสร้างให้เสร็จให้ทันภายในเดือนมิถุนายนกลางปีนี้นะคะ
อืม ครับ
ถ้าสร้างเสร็จไม่ทันเนี่ยก็จะได้ tariff ที่ต่ำลงอย่างเยอะเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องไปให้เร็วและไปให้ทันแล้วทำให้สำเร็จนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจที่
อืม
เราสามารถทำได้แล้วก็จะเห็นว่า
ครับ
ทุกโครงการที่เราบริหารเนี่ยจะเป็น license ระยะยาวทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม
20 ปี 25 ปี 30 ปีก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจของเราจะเป็นธุรกิจที่มีความยั่งยืนมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นของเราก็จะเห็นว่าจะไม่เหวี่ยงขึ้นลงมากมายนะคะ
ครับ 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 อืม ครับ
ทุกอย่างจะตรงไปตรงมาค่ะ
อา ราคาหุ้นไม่ค่อยเหวี่ยง
ค่ะ
<chuckles> จะ
เพราะว่ามันพื้นฐานมันแน่น
ครับ คุณปรียนาถขอความรู้ระหว่างทางด้วยเลยนะครับในการทำธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยปัจจัยเสี่ยงหลักๆที่ต้องเจอเนี่ยจะเจอกับอะไรบ้างครับเนี่ยครับคุณปรียนาถ
ค่ะ แน่นอนเลยอ่ะก็จะเป็น
อืม
นโยบายของรัฐนะคะ
ในแต่ละประเทศที่เราไปทำโรงไฟฟ้าด้วย
ในแต่ละประเทศที่เราจะไปลงทุนไม่ได้พูดถึงแต่ประเทศไทยสำหรับธุรกิจโรงไฟฟ้าประเภท
<chuckles>
SCP หรือ Combined Cycle ที่ต้องใช้แก๊สเนี่ย
อืม
จะมีความเสี่ยงด้านราคาแก๊ส แต่ก็น้อยค่ะ เพราะว่า
ครับ
ถ้าเป็นส่วนที่ขายให้กับ EGAT
อืม
90 เมกะวัตต์ที่เรามีอยู่หลายหลายโรงเลยนะคะอีกยาวนานเฉลี่ยแล้วก็อีก
ครับ
20 กว่าปีเนี่ย
อืม
ก็จะ pass through ถ้าแก๊สตัวนี้เราขึ้นหรือลงเราก็ไม่ต้องรับภาระนะคะ
อืมอืมๆ
ส่วนที่ขายให้อุตสาหกรรมก็จะขึ้นอยู่กับ FT นะคะ
ครับ
ถ้านโยบายของรัฐ freeze FT คือ FT ไม่ขึ้นตามค่าแก๊ส อันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยง
ครับ
แต่ก็ดูจากเทรนด์ที่ผ่านมาในอดีตทั้งหมดรัฐบาลก็จำเป็นต้องขึ้นตามราคาค่าแก๊สนะคะเพราะว่ามันจะอยู่ในลายเดียวกันนะคะ
อืม อืม ครับ อา
ความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติเราไม่สามารถบริหารจัดการเรื่อง
ครับ ครับ
การบริหารการจัดการได้ถูกต้องนะคะ
อืม
ถ้ามันเกินงบประมาณหรือว่า
ครับ สร้างเสร็จไม่ทัน
สร้างเสร็จไม่ทันมันก็เป็นความเสี่ยงนะคะ อย่างที่เรียนมาแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกโครงการที่เราไปลงทุนเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เราก็ต้องมั่นใจแล้วก็ทุ่มเทโดยที่การบริหารจัดการนี่ทุกคนต้องให้ความสำคัญมากเลยนะคะ
อืมอา
ต้องทำให้ทัน ต้องทำให้สำเร็จแล้วก็ให้มีประสิทธิภาพสูง
ครับ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงเยอะที่สุดก็คือนโยบายภาครัฐของแต่ละประเทศที่เราไปลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าใช่ไหมครับ
แต่ว่าไปก็เป็นอย่างนั้นใช่ใช่ค่ะใช่
อันนี้คือความเสี่ยงหลักๆเลยใช่ไหมครับนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเลือก partner ที่แข็งแรงนะคะ
อืมต้องเลือก partner ที่แข็งแรงก็จะเป็นการลดความเสี่ยงลงได้เยอะเลยนะ
ถูกถูกค่ะถูกค่ะ
ครับ คุณปรีนาถเอาต่างประเทศแล้วกันนะครับประเทศไหนที่นโยบายของรัฐเอื้อในการที่เราจะไปทำธุรกิจโรงไฟฟ้ามากที่สุดครับเนี่ย
ต้องแล้วแต่จังหวะนะคะ
อืม
อย่างที่เวียดนามเนี่ย ตอนนี้ที่ไปลงทุนเยอะเนี่ย
ครับ
ก็เพราะว่า คือในระดับสากลเนี่ย
ครับ
เขาถูกบังคับอะค่ะ
อืม
ว่าเขาจะต้องมีโรงไฟฟ้าประเภทไม่มีมลพิษ
พลังงานสะอาด
ต้องใช่ต้องเป็นพลังงานสะอาด
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจึงเพิ่งเปิดพอเพิ่งเปิดเนี่ยโดยที่เขามีการเตรียมพร้อมมาก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ อืม ครับ
ตั้งแต่ปี 2014 เนี่ยนะคะเขาก็มีการเปลี่ยนกฎเกณฑ์ให้มันสะดวกการลงทุนจากต่างประเทศสะดวกขึ้นนะคะ
อืมอืมๆๆ ตั้งแต่เมื่อ 5ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะให้มันมีความไม่ซับซ้อนจนเกินไปนะคะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างชาติอย่างเราเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
เข้าไปลงทุนเราได้ประเมินกันอย่างรอบคอบแล้วนะคะ
ครับ
ถึงกล้าไปแล้วก็คิดว่าเป็นโอกาสที่จะต้องช่วงชิงความรวดเร็วไว้ก่อนนะคะ
อา ครับ อาดอกจันไว้ที่เวียดนามนะครับยังคงเปิดกว้างโอกาสยังมีอีกเยอะใช่ไหมครับที่เวียดนามนะครับ
ที่เวียดนาม ค่ะก็มี limit แล้วนะคะถ้าเป็นหลังๆก็จะมีความเสี่ยงเรื่อง tariff ก็อาจจะต้องไม่ได้เยอะแล้วเพราะทางคุณ
ไปที่หลังก็ต้องเหลือเวลาน้อยลงในการจะทำให้เสร็จใช่ไหมครับ
แล้วถ้าทำไม่ทันก็ต้องได้ค่าไฟฟ้าที่ถูกลง
สร้างที่หลังก็อาจจะทำให้ได้ค่ารับซื้อไฟที่ถูกลงแต่ก่อนหน้านี้ผมได้ข่าวเหมือนกันว่าเขาไปสร้างโรงไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นกันเยอะเลยอะ
ค่ะ
BGRIM ไม่ได้ไปกับเขาด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะ BGRIM ไม่ได้ไปค่ะ
เออทำไมไม่ไปญี่ปุ่นครับ
ก็ ญี่ปุ่นเนี่ยบังเอิญเราไปศึกษาก่อนแรกๆเลยตอนเขาเปิดนะคะ
ครับ เออๆ
แล้วเราก็เห็นว่ามันมีความยากลำบาก
อืม
ในเรื่องการก่อสร้างนะคะ
การก่อสร้างอืม
เพราะว่าที่ดินก็จะแพงนะคะหายากแล้วก็มีอะไรหลายๆเรื่องรวมทั้งการที่เรามี partner เป็นซูมิโตโม่ด้วยนะคะในบริษัทลูกๆเนี่ยก็เราก็ศึกษาจากเขา
อืม ครับ อา
ก็เลยไม่ไปแต่เราก็ไม่ได้ว่าคนที่ไปทำไม่ถูกนะ
ครับ <chuckles> เป็นมุมมองที่ต่างกัน
อันนี้มันต่างคนต่างมอง <laughs> ใช่ค่ะ
อา อานะครับเพราะฉะนั้นไม่มีโรงไฟฟ้าของ BGRIM ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ไม่มีค่ะ
แต่ดอกจันไว้ที่เวียดนามยังคงน่าสนใจนะครับ
ยังคงน่าสนใจแต่ว่า
ครับ
ถ้าเป็นโซล่าหลังๆจากนี้จะช้าไปแล้วค่ะ
ครับ นะครับเอาละครับก่อนจะให้ฝากถึงผู้ถือหุ้นกับผู้ลงทุนนะครับอะไรคือทิศทางในการที่จะสร้างความเข้มแข็งและเติบโตจากนี้ไปของ
ค่ะค่ะ
BGRIM เพาเวอร์ จำกัดมหาชนจะเน้นโตในประเทศเป็นหลักหรือจะเน้นไปโตนอกบ้านเพิ่มมากขึ้นครับคุณปรียนาถ
คือจริงๆเนี่ยเราเซตสัดส่วนไว้นะคะ
ครับ
ว่าในประเทศกับต่างประเทศเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 70-30 นะคะ
ในประเทศ70ต่างประเทศ30
ค่ะที่จริงโอกาสที่เข้ามาณขณะนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นโอกาสต่างประเทศซะเยอะ เพราะ <laughs> ฉะนั้นสัดส่วนนี้อาจจะต้องมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ต่อไปต่างประเทศอาจจะขยับขยายเพิ่มขึ้น
อาจจะขยับเพิ่มขึ้น
ส่วนในประเทศเนี่ยจะเน้นโซลาร์ฟาร์มเป็นหลักหรือว่าจะปรับเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบอื่นครับ
ตอนนี้เรา conventional เป็นหลักนะคะ
อืม
ก็คือโรงไฟฟ้าที่ใช้แก๊สเนี่ยก็ยังเป็นสัดส่วนณขณะนี้เนี่ยยังสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดก็ประมาณเกือบ
อืม
90% เลยนะคะเพราะเรามี
ครับ
SPP หลายโรงมาก
อา ครับ
แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้ทำต่อนะคะสำหรับโรงที่กำลังจะหมดอายุนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งกำลังรอการประกาศจากรัฐบาลอยู่ซึ่งเราก็หวังว่าทางรัฐบาลจะเห็นความสำคัญเพราะว่า
ครับ ครับ
SCP นี้มันเป็นธุรกิจโรงไฟฟ้าอย่างเดียวเลยที่ส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมโดยตรง
ครับ
เขาจะอยู่ใกล้ผู้ใช้นะคะ
ครับ
ลูกค้าก็รอคอยคำตอบอยู่
ครับ
ไม่งั้นเขาอาจจะต้อง move เลยนะ เพราะว่าต้องย้ายที่เลย
ครับ
เนื่องจากว่าเขาต้องใช้ไอน้ำเยอะด้วยนะคะ
เอาละครับท้ายสุดในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหาร BGRIM เพาเวอร์ จำกัดมหาชนจะฝากอะไรไปยังผู้ถือหุ้นจะฝากอะไรไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
เรียนนะคะ ท่านนักลงทุนทั้งหลาย ท่านผู้ถือหุ้นทั้งหลาย ว่าที่ผ่านมาจนถึงณวันนี้เนี่ย เราก็ยังคงพิสูจน์ให้ท่านเห็นเลยนะคะ ว่า BGRIM เพาเวอร์สามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงยั่งยืนนะคะ
ครับ
โดยทุกโปรเจกต์จะเป็นโปรเจกต์ที่มีคุณภาพ เราสัญญาไว้ว่าจะทำอะไร เราก็ทำตามนั้นได้จริงนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนักลงทุนที่ให้ความเชื่อถือเชื่อมั่นในตัวเรานะคะ
ครับ
ซึ่งเราก็จะไม่ทำให้ผิดหวังต่อไปค่ะ
ครับก็ขอให้ทะลุตามเป้านะครับ 2,773 เมกะวัตต์ณสิ้นปีนี้สิ้นปี62นะครับ
ค่ะ ที่มี62 แล้วก็
ครับ
ที่จริงเรามีเป้าไว้ 5,000 เมกะวัตต์ในปี 2565
ครับ
ซึ่งเราก็มั่นใจว่าสำเร็จแน่นอนค่ะ
ครับ ก็ขอให้ทะลุตามเป้าที่วางไว้กันแล้วกันนะครับคุณปรียนาถ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณปรียนาถครับ
ด้วยความยินดีขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับคุณปรียนาถ สุนทรวาทะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท บี.กริม เพาเวอร์ จำกัดมหาชนนะครับมาคุยให้ฟังถึงแผนในการขยายการลงทุนไปที่ต่างๆมีมาฝากกันในวันนี้แหละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงวันนี้เวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนแล้วจะกลับมาใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยโทร 026733888 หรือ www.kasikornassets.com รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน